เฮ้ยคุณผู้ชมดูวิวดูวิว
โอ้สวย
คุณผู้ชมขาภูเขานี่แบบว่าสลับซับซ้อนแบบนี้นะสวยงามมากเลย
รู้ไหม โอ้นี่แดดเพื่อพร้อม
ถึงถึงจะแดดแต่เราก็พร้อมเพราะว่าป๋าจะไป เอ้ย
adventure วันนี้รู้ไหมเราอยู่ไหนกันตอนนี้
อยู่ที่
สวนผึ้งนี่
ไอ้ยาป๋ามาบ่อยป๋ารู้เออ
เห็นไหมพร้อม adventure เปล่า ผมใส่หมวกกันน็อกแต่ในรถแล้ว
โอ้จริงเหรอ
แมมอะ
อันนี้ซ้อมดูซ้อมดูเพราะว่าหมวกสวยก็เลยอยากลองดู
ซ้อม
พี่เอพี่บีสวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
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 มสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจดีใจ
คิดถึง
เชิญครับเชิญเลยครับ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ครับ
ป๋าจำได้ไหมเราเจอพี่เอพี่บีที่ไหน
เราเคยพาสาวๆสองคนสวยๆ
อ่
อ่า
คือ
า
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไอ้ยา
อ่ะใช่ถูกต้องเลยฮะ
ตอนนี้ย้ายมานี่
ใช่ไหมสุดยอดครับ
ใช่ครับ
ย้ายทีมทั้งหมดมาที่นี่หมดแล้ว
ใช่ครับ
ย้ายครับย้ายมาได้สองปีแล้วครับ
แล้วเป็นแบบเดิมไหมคะเป็นแบบสไตล์ไหน
ก็ เรายังเป็นกิจกรรมผจญภัยกิจกรรม
ครับ
team building เหมือนเดิมครับเราก็มี
แล้วก็มีกิจกรรมผจญภัย outdoor อย่างตัวนี้ครับ คือการโรยตัวจากหน้าผาจริงสูง สี่สิบ เมตรครับ
ใช่ครับ
เสียวกว่าอันเก่าอีกนะ
นะฮะเสียวเสียวตรงจุดที่มันจะเป็นชะง่อนฮะ
เอออ่ะ ใช่ครับ
มันตัดตรงเชี่ยเลยฮะ
เออ เออ
ครับ
ผม
พี่เอพี่บีเล่าซิว่าทำไมถึงเป็นที่นี่
ครับคราวนี้นะครับเราจะมาโรยตัวที่หน้าผาที่เรียกว่าผาต้นผึ้งครับ
อ่าโอเคครับ
อืม
หน้าผานี้มีลักษณะพิเศษก็คือเป็นสีดำสนิทเลย
อืม
ครับ
เราเพิ่งค้นเจอเมื่อประมาณสักหกเดือนที่แล้วครับ
ค่ะ
คือขับรถผ่านมาแล้วก็อยู่ๆเจอหน้าผาที่เอ๊ะมันมีไฟไหม้ครับกลายว่าไฟป่าผ่านมาปุ๊บ
อือฮึ
มันกลายเป็นหน้าผาดำสนิทฮะโชว์ให้เราเห็นเลย
อ่า
โดยความที่เราชอบความสูงฮะเราเจอหน้าผานี้ก็บอกว่า
อืม ไปเลย
ก็เลยก็เลยมาคุยกับพี่เจ้าของที่บอกว่าเนี่ยอยากจะมาทำกิจกรรมโรยตัวก็เลยได้มาเป็นกิจกรรมโรยตัวครับ
มาโรยตัวเลยดีกว่าฮะ ครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าคนอื่นอยากมาก็มาหาพี่เอพี่บีได้เลยแบบนี้
ใช่ใช่
ใช่ครับอ่าครับ
โดยมีทีมงานที่คอยดูแล
ครับ ใช่แล้ว
อ่านี่เลยครับ
ความปลอดภัยให้กับพวกเรา
คนนี้ด้วยคนนี้คนนี้ด้วยฮะครับ
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้นี่ เอบีได้ยินไหม
ฮะ
แมมพูดรวมเราหมดเลยเนาะ
อ่
เออ
นี่แมมต้อง
อ่ารวมหมด
า
ลงด้วยเมื่อกี้นี่ได้ยินเปล่า
เลย อ่า
เล่าเล่าความเป็นมาของสวนผึ้งก่อน
เออ เราเรา
ครับ
สวนผึ้ง
ฮะฮะฮะ
ครับครับที่เห็นด้านหน้านี่คือสัญลักษณ์ของอำเภอสวนผึ้งนี่คือต้นผึ้งครับเป็นต้นไม้ที่เดี๋ยวนี้หาดูยากนะครับเมื่อก่อนเนี่ยสวนผึ้งได้ชื่อว่าอำเภอสวนผึ้งเพราะมีต้นผึ้งแบบนี้อยู่เยอะ
ก่อน ครับผม
ครับ
เต็มไปหมดเลย
ใช่นี่คือต้นไม้ที่ผึ้งชอบมาทำรังเพราะว่าผิวมันเรียบแล้วก็
เต็มไปหมดเลยฮะ
อืม
มันเป็นไม้เนื้ออ่อนหมีมันปีนไม่ได้มันก็จะหลุด
ถ้าคุณมาสวนผึ้งต้องรู้ว่าคำว่าสวนผึ้งมาจาก
ใช่
ต้น
ต้น
ต้นผึ้ง
ผึ้ง
ผึ้ง
นี่เองเลยนะครับ
ครับ
ได้ฟังประวัติที่มาของสวนผึ้งราชบุรีกันไปพอให้ลืมความกลัวแล้วนะคะ mambob งั้นเรามาเข้าเรื่องเลยค่ะ ก่อนจะไปถึงนาทีสุดเสียว mambob ก็ต้องปลอดภัยก่อนนะคะ ด้วยอุปกรณ์ safety เชือกทุกเส้นสายรัดทุกชิ้น มาตรฐานระดับโลกค่ะ ปลอดภัยไว้ใจได้ชัวร์
อุปกรณ์ของเรามีความปลอดภัยยังไงครับพี่บี
อ่าครับมันจะรับน้ำหนักได้สองตันนะครับขออย่างเดียวขอพี่บ๊อบหนักไม่เกินสองตันเนาะ
โหไอ้นั่นก็ตันหนึ่งเข้าไปแล้วอ่ะ
ไอ้นั่นคือขาใช่ไหมขา
พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย อ่ะอ่ะอ่ะใส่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 
ก่อน safe ป้ายเชือกการสื่อสารพร้อมโอเคความปลอดภัยเต็มร้อยโอเค
ว้าว
แต่ว่าเมียป่านี่สิคะเกิดอาการขาสั่นขึ้นมาทำท่าจะไม่ยอมโรยตัวไอ้ย่าทำไงดีอะคะพี่เอพี่บีจะงัดท่าไหนมากล่อมพี่หนูแหม่มดีนะ
ใช้เวลากี่นาทีคะลงไป
ผมว่าประมาณสักสิบนาทีนะ
สิบนาที
สิบนาทีได้ฮะ
งั้นตามสบายทุกคนเดี๋ยวสิบนาทีเจอกันข้างล่าง
เอางั้นเลยนะข้างล่างเนี่ยผมจะบอกว่าผมเตรียมอาหารไว้แล้ว
เอาเลยฮะ
เอาน้ำมาก่อนไหมเอาน้ำมาก่อนไหม
เออใช่ครับ มีเสิร์ฟไว้อยู่ตรงกลางหน้าผาป่ะนะพี่บี
เออเออ
แต่อย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้
เออนั่นสิ
คือหน้าผาตรงนี้ของเรานะครับปลายทางนี้มีแต่คนที่โรยตัวเท่านั้นถึงจะไปถึง
อืม เป็นหุบเขาแห่งความลับนะครับ
ครับแล้ววิวเนี้ยสวยมากๆบอกได้เลยว่ามีแต่คนที่โรยตัวเท่านั้นถึงจะได้ไปเห็น exclusive
โอ้ นี่ไง นี่ไง
อ่าฮะ
สุดๆนะครับ
ถ้าไม่โรยก็จะไม่เห็นถูกไหม
ถูก
ครับ
ถ้างั้นไม่เห็นเอาละกันไปไป
ต้องฮะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เอาพูดอีกพูดอีกเร็วๆ
ครับเพราะฉะนั้น
โอเคครับครับ
พูดอีกเร็วๆพูดอีก
เนี่ยครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ถ้าพี่ไม่ได้ลงไปพี่อดข้าวกลางวันเอางี้
มีอาหารการกินที่รออยู่ทางด้านล่างอีกเออใช่
เย้ เย้
บุฟเฟ่รอข้างล่าง
ไอ้นี่บอกบุฟเฟ่ต์รอข้างล่าง ไปไปมีพี่เอพี่บีอยู่ด้วยไป
อืมครับ เย้ โอ้โหฮะ
ไปดีไหมไปดีไหม
ฮะฮะ
ไปไปแต่มือมือเย็นเฉียบเหงื่อแตกเลยนะ
เหงื่อออก
โอ้
ไป
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เย้
เป็นไงล่ะสมกับเป็นเมียป่าจริงๆค่ะต้องมีอาหารแล้วก็วิวสวยๆมาหลอกล่อแต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ต้องขอปรบมือเป็นกำลังใจ ให้เมียป่าชุดใหญ่เลยนะคะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะที่พี่หนูแหม่มเนี่ยจะยอมท้าทายความเสียวขนาดนี้งานนี้ป่าบ๊อบก็เลยขอโชว์ความเทพให้เมียดูเป็นขวัญตาอายว่าแต่ยังไม่ทันเริ่มเลยค่ะป๋าโวยวายอะไรคะ
เชือกมันไถกับหินตรงนั้นเปล่า
เชือกมันไถกับหินได้ได้ฮะเชือกมันทนทานครับ
ไหนอ่ะ อ๋อป๋ากลัวป๋ากลัวมันถูกับหินแล้วมันลุยไปเรื่อยๆใช่ไหม
คือเชือกนี่คือเชือกปีนผาครับ
เออ เอาโยกซ้ายขวาดูดิ
ปลอดภัยฮะปลอดภัย
ดูดูเชือกตัวนั้นหน่อยเนี่ย
อู้กังวลเชื่อค่ะคุณผู้ชมเพราะเป็นห่วงเมียหรือห่วงตัวเองคะป๋าอ่าป๋าสบายใจได้ค่ะเพราะเชือกที่บ้านผางามเนี่ยเขาเป็นเชือกมาตรฐานระดับโลกใช้สำหรับการโรยตัวและปีนผาโดยเฉพาะค่ะมีความหนาถึงสองชั้นทนการขูดขีดได้มากกว่าเชือกทั่วไปแน่นอนป๋าไม่ต้องห่วงนะคะ mambob โรยตัวเท่ๆลงไปเลย
เออใครใครระวังหลังให้อยู่หรือเปล่าอ๋อโอเคโอเค
พี่บ๊อบครับพี่บ๊อบครับเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค
โอเค
ยังสดชื่นยังสดชื่นได้หมดถ้าสดชื่น
ระหว่างที่เรากำลังลุ้นเมียป๋าอยู่นั้นป๋าก็โชว์ลีลาโรยตัวแบบนี้อุ้ยพูดได้เลยว่าเท่มาก
ดูดีครับสวยครับเหยียบตามสันตามซอกตรงลงตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวผมช่วยจัดมุมเชือกให้มุมนี้นี่เป็นมุมที่สวยที่สุดเลย
เดี๋ยวตัดหน้า bobby ออกแล้วเอาหน้าหนูมาไปใส่แทน
ดูความเท่ของป๋าไปแล้วเรามาลุ้นเมียป๋ากันค่ะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วคะไหวอยู่นะคะพี่หนูแหม่ม
โอ้ my god
พี่แหม่มพี่แหม่มเนี่ยเห็น
กองเชียร์ขอเสียงเชียร์หน่อย
อ่าลงตรงเลย
perfect ครับครับหนึ่งครับหนึ่งสองเย้ โอเค
และแล้ว mambob ก็ท้าทายความเสียวเอาชนะความกลัวในใจได้เท้าเนี่ยมาแตะถึงพื้นได้อย่างปลอดภัยวุ้ยดีใจด้วยจริงๆเอาชนะใจตัวเองมาได้ขนาดนี้ mambob รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
จริงๆมันมันมีช่วงที่เสียวแต่ว่าความ
ครับ
safety ทำให้เรารู้สึก
อุ่นใจมา
อุ่นใจใช่
อ่
มันอุ่นใจ
อื
า
ไอ้ตรงเสียวเนี่ยมันเป็นส่วนที่เราจะต้องเอาความกล้ามาใส่ถูกไหมธรรมชาติของมนุษย์อ่ะมันจะ
มอืม ยืน เราอยากอยาก
ครับ
มัน position เนี้ยมันจะกังวลอยู่แล้วว่า
ยืน
อ่าครับ
กลัวหงาย แต่พอเราเห็น safety เออไม่เป็นไรปล่อยไปก็ได้
ปล่อย
อ่
เยี่ยมไหม
ปกติคิดว่าไม่ได้คิดว่าแมนจะลงนะ
า อ่า
ไม่เราเห็นคุณพ่อบอกว่ามันไม่ได้สูงมาก
อ่า
แล้วพี่เอพี่บีบอกพ่อกับแม่พี่เอพี่บียังลง
เอ
อ่
เลยเออคุณ
อ
า
แม่เท่าไหร่
เออเจ็ดสิบสี่
คุณพ่อ
เจ็ดสิบห้าครับ
เห็นไหม
อ่
อยากจะไปแม่
ยังลงมาได้เล
า
มันจะไม่ลงไม่ได้
ยทำไมเราจะลงไม่ได้
ครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกของหนูแหม่มที่
ครั้งแรกเลย
ที่ประสบความสำเร็จที่สุดเพราะว่าจะไม่เคยไม่เคยรู้สึกว่ามันจะขึ้นไปแล้วมันจะปลอดภัย
อืม ครับ อ
แต่ครั้งนี้พ่
อืม
า
อพี่เอพี่บี
เอ๊
ตามสัญญาอย่างที่พี่เอพี่บีได้บอกไว้ค่ะว่าถ้า mambob โรยตัวลงมาสำเร็จจะได้พบกับหุบเขาแห่งความลับที่มีบรรยากาศริมลำธารสุดแสนจะชิลบอกเลยค่ะว่าใครไม่โรยตัวลงมาก็จะไม่ได้เห็นความงามแบบนี้นะคะเท่านี้ยังไม่พอค่ะพี่เอพี่บียังเตรียมอาหารและเครื่องดื่มไว้ให้เราด้วยโอ้โหเห็นแบบนี้หายเหนื่อยเลยใช่ไหมล่ะ
เย้
เย
อืม
โอ้โห้ โอ้โหโอ้โห
หน่อยชนแก้ว
ครับเอาขออนุญาตเย้ เย้
เรามานั่งชมตัวเองตอนเราลงตรงนั้นนะ
กำลังชมผลงานเส้นทางที่เราทำไว้ใช่ไหม
ครับ โอ้โห ครับ
ใช่
คุณผู้ชมลองคิดดูนะพอลงมานี่แล้วคุ้มค่ามากเลยดูวิวเขาสิมีลำธารไหลเย็นจอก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 ผ่านเราตรงนี้ถ่ายรูปแบบภูเขาล้อมรอบเนาะสดชื่น
อ่า ใช่ครับคือคือเราต้องมีชีวิตช่วงที่ได้มาอยู่กับธรรมชาติแบบ
ครับ
อืม
นี้แบบอยู่สงบกับตัวเองอะไรเงี้ยผมว่า
ครับ
อืม
มันเป็นรางวัลชีวิต
ยินดีด้วยนะครับกับประสบการณ์การโรยตัวครั้งแรกเลยนะครับ
ยินดีครับยินดี
ขอบคุณครับ
คร
ครับขอบั
ผม
บ
คุณที่มาเยี่ยมเราที่สวนผึ้งโอ้
ขอบคุณครับผม
อ่
โห
เชิญเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญเมื่อย
าครับ
เชิญนะ
ชนะชนะ
คอแล้ว
Stop.